สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda City Hatchback ตัวนี้นะครับ ใส่เป็นล้อขอบ 17 RS05rr นะครับ แล้วด้วยยาง Maxxis 205/45/17 ล้อสเปคขอบ 17 กว้าง 8 ออฟ 35 นะครับ เป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะ RS05rr นะครับ แล้วด้วยยาง Maxxis ล้อเป็นงานไทย SSW นะครับ รัดด้วยยางไทย Maxxis นะครับ ตัวยางจะมีริมกาดป้องกันนิดนึงด้วยนะ จริงๆ สเปคล้อตัว 8 นิ้วเนี่ยมันจะดึงนิดนึงนะครับ ดูมิติการดึงนะ แต่ล้อตัวนี้ยางตัวนี้มันมีมิติป้องกันขอบให้ด้วยนะ รอชมตอนใส่กับรถนะครับ Honda City นะครับ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้ว ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะ ใส่เป็นล้อ 17 นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนเลยนะ คันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่โหลดเลย สปริงเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เปลี่ยนล้อกับยางใหม่นะครับ ให้ดูรอบคันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนพวงมาลัยให้มันตรงด้วย fitment หลังไม่ล้นนะ กว้าง8 off 35 นะครับ นี่นะครับ fitment ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะลองหมุนพวงมาลัยก่อนนะครับ ล้อสวยมากเลยนะ โอเคเรามาต่อกันที่ ล้อให้ดูซุ้มล้อก่อนนะครับ ว่ามันไม่ล้นนะครับ กว้าง8 off 35 นี่คือ ล้อด้านหน้านะ ปิ่มๆนะครับ ยางมันจะดึงหลบช่วยนิดนึงนะครับ แสงฝั่งนี้สว่างไหมเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะดึงหลบ เฉียงเข้าไปนิดนึงนะเห็นไหม กว้าง8 off 35 ยาง 205/45 นะครับ ไปดูความสูงต่อนะครับ เดี๋ยวผมใช้นิ้วมือนะ ผมถนัดเป็นนิ้วมือนะครับ ใช้นิ้วมือสอดเนี่ยง่ายดี เดี๋ยวผมใช้นิ้วมือสอด โอ้ย 4 นิ้วมือเลยนะครับ ตอนนี้สามารถสอดมือผมได้ไป4 นิ้วมือผมเลยนะ 4 นิ้วมือนะครับล้อหน้า มาดูล้อหลังนะครับ เดิมๆนะคันนี้ยังไม่ได้บรรทุกอะไรเลยนะครับเดิมๆโรงงานนะ เท่ากันเลยนะครับหน้าหลังความสูงเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ อย่างนี้โหลดสปริงลงมาช่วยอีกสักประมาณ 1.5 นิ้วก็สวยแล้วนะ สปริงอยู่ไม่เกิน 5,000 นะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ 22,000 บาทนะครับเป็นล้องานไทยยาง Maxxis เป็นยางไทยนะครับ ล้อเป็นงาน SAW นะ ไปดูกันที่ตัวล้อต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 17 นะครับรอบวงคือขอบ 17 นิ้วกว้าง8 ออฟ 35 เป็นงานไทย SSW นะ ล้อจะเป็นสีดำด้านทั้งใบเลยนะครับเนี่ย ดำด้านทั้งใบนะครับมีสติกเกอร์แปะตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวล้อจะเป็นแบบลายแบบซี่เล็กๆถี่ๆนะครับ ก้านจะยกนิดนึงนะครับ RS05RR ก้านจะยกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ตัวก้านนะครับก็ยังอยู่ในขอบล้อยังอยู่ในสเต็ปขอบอยู่นะครับเท่าๆกันนะถ้าเราขูดฟุตบาทก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับมันซ่อมได้นะครับแต่มันก็ซ่อมลำบากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ของเราจะแถมน็อตแถมฝาครอบเบรกให้นะครับแล้วก็ยางจะเป็นยางไทย Maxxis นะครับ205 45 17นะครับดอกยางก็จะเป็นลาย sport racing นะ เป็น rotation เดินทางเดียวนะครับ ตัวยางตัวนี้ค่อนข้างที่จะมี ค่อนข้างดีนะครับมี rim guard ป้องกันขอบล้อให้ด้วยเห็นไหมขนาดยางดึงขนาดนี้ยังมี rim guard ป้องกันขอบล้อให้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ ล้อยางชุดนี้ 22,000 บาทนะครับเธอล้อเดิมได้ 8,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของล้อนะเดี๋ยวไปดูรอบคันอีกทีแล้วก็จบคลิปครับ โอเคนะครับก็ดูไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อสไตล์นี้ใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะครับที่เป็น4รูทั้งหมดเลยนะครับ ลองดูไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะกันนะครับสนใจลองสอบถามได้เลยนะที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับมีเพจร้านด้วยนะ สวัสดีครับ Perfect.